ที่กาญจนบุรีค่ะก็มีพิธีส่งมอบแปลงและกิจกรรมเอามื้อสามัคคี โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ ไปกันที่แปลงนายมาโนชแย้มชื่นหมู่ที่ 3 ตำบลวังเย็น อำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ ร้อยตรีพงศธรสิริสากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้เป็นประธานในพิธีส่งมอบแปลง และกิจกรรมเอามื้อสามัคคี โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์ สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะโดยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน ร่วมกับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และภาคีเครือข่ายภาคส่วนต่างๆ ทั้ง 7 ภาคี น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นขั้นตอน ด้วยการจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์โคกหนองนาโมเดล ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็มีพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลจำนวน 27 แปลง และพื้นที่เรียนรู้ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือนจำนวนอีก 252 แปลงเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล พัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับตำบล และระดับครัวเรือน สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรแรงงานและบัณฑิตที่จบใหม่ค่ะและมีกลุ่มแรงงานอพยพกลับท้องถิ่นและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ด้วยค่ะ